วันนี้ปะป๊าจะพาทุกคนไปดูเกม Door ที่น้องบักแอปเปิลแนะนำมา ว่าจะน่ากลัวและหลอนขนาดไหนกับ Yes Papa
ได้เลยครับป้าไปดูกันเลยพี่ ได้เลยป้า
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ Yes Papa นะครับผม
ใช่เลยป๊าป๊า
ครับเดี๋ยววันนี้นะฮะป๊าป๊าจะไปเล่นเกมนะครับมีน้องคนหนึ่งแนะนำมาชื่อเกมว่าดอนั่นเองนะฮะซึ่งน้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่น่ากลัวนะฮะแล้วก็ตลกนิดนึงนะครับแต่ว่าป๊าป๊าก็ไม่รู้ว่าป๊าจะเล่นแล้วจะตลกไหมนะฮะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องคนนี้นะฮะชื่อน้องบักแอปเปิลนั่นเองนะครับตามที่ขึ้นด้านนี้เลยนะฮะเดี๋ยวป๊าป๊ามาเล่นตามสัญญาแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยว่าเกมนี้นะฮะจะเป็นยังไงกันบ้างไปเลย let's go ไป
บายบาย
เริ่มแรกเลยนะฮะเราจะต้องเข้าลิฟต์ก่อนไป
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเรารอนะ โอเคจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยกายุตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นว่าแต่ว่ามันจะมีเดอะบูธด้วยนะ
จริงเหรอคือตัวอะไรอ่ะ
เอาที่เป็นปากกว้างๆเหมือน SCP-096 อ่ะ
The Boop อะนะ
ใช่เป็นตัวสีขาวอ่ะ
เนาะ
ตาก็สีดำหมดเลย
เนาะ เอาเนี่ย
ในเกม
อุ้ย
ดอเนี้ย
นี่ไง
อาป้ามันที่ไหน
ตอนนี้ป๊าป๊าตอนนี้เราอยู่ในลิฟต์กันนะ แล้วก็เหมือนว่าเกมนี้เนี่ย
อาป้าดู
ภารกิจของเราจะต้องเหมือนกับไป หา ทางออกหรือเปล่านะครับแต่ก็ดูค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกันนะเดี๋ยว
อาป้าดูดิอาป้ากลายเป็นเบคอนแบบ
นี่ไง อุ๊ยคายุเราออกจากลิฟต์มาเหมือนเราอยู่ในโรงแรมเลยนะ
ใช่
โอ้คายุดูสิฝนตกข้างนอกตกหนักมากเลย
ใช่ตกหนักอ่ะ
เหมือนเราจะต้องพักที่นี่แล้วแหละ เหมือนเรามาติดที่โรงแรมนี้นะแต่ว่าเอ้า
ป๊าป๊า
นี่เขา
ลงมา
ล็อกนะกุญแจเราต้องหากุญแจก่อนกุญแจอยู่ไหนเนี่ย
เปิด
เดี๋ยว
อ้าวลูกตาลิงสอ
เอาเจอดินสอเหรอเดี๋ยวป๊าป๊า เอาดินสอไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวป๊าหากุญแจอุ๊ยป๊าป๊าได้กุญแจมาแล้วนี่ไง
ป๊าป๊าเอาไปเปิดห้องนู้นเลย
ใช่ตามมาไป ดูสิ
ภาคต่อ
ดูสิเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงโหข้างหน้าเป็นทางโถงโล่งนะ
มีรูปภาพด้วยอ่ะ
โอ้ฝนตกหนักเลยนะ คืนนี้เราจะต้องนอนนี่กันนะลูก เราไปห้อง ถัดมาอุ๊ยมีเตียงนอนเดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวก่อนนะตรงนี้มีใครเนี่ยอันนี้รูปใครเนี่ยอันนี้เขาเป็นใครเนี่ยดูสิ
อันเนี้ย
โอ้เขาชื่อภาพวาดว่าโมนาทรัมป์คายุ ไปตามป๊าป๊ามา
ตามใครมา
ป๊าป๊าว่า เกมนี้ จะน่ากลัวไหมเนี่ย เดี๋ยว มีแต่ทางเดินกับ ของเก่าๆนะนี่เบอร์ห้อง04เอาเดี๋ยวทำไมไฟดับเดี๋ยว ไฟดับ ในห้องเบอร์5เฮ้ยทำไมตู้เต็มเลยอ่ะ เขาเอาตู้มาวางกันทำไมข้างนอกเนี่ย ตู้เต็มเลยอ๋อแล้วก็เข้ามาอีกห้องหนึ่งห้องเบอร์6โอ้โหหนังสือเพียบเลย
เบอร์ 7
ใช่เฮ้ยขยุเดี๋ยวก่อนนะเราต้องหาเราต้องกดดูตามลิ้นชักพวกนี้ไหมเนี่ยมีของอะไรเก็บไหมเนี่ย อ๋อไม่มีแค่เงินฮะ มีแค่เงินแล้วเราก็
ไปแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่ามาให้เจอเงิน
โอ้ อ๋อเจอเงินหยิบมาเลยลูกหยิบมาหยิบมา
หยิบแล้วหยิบแล้ว
<laughs> หยิบมาเลยเอาขยุไปประตูไหนดีลูก ไปทางไหนดี
ทางนี้ทางนี้ทางนี้เลย
ทางไหนทางซ้ายนี่เหรอ
เลข9
โอเคไปประตูเลขโอ้ยประตูเลข
8 แล้วก็ 8 แล้วก็
โอ้ย <laughs> ตัวอะไรอะ เดี๋ยวถอยออกมาลูกถอยออกมาถอยออกมาอย่าไปเข้าใกล้ถอยออกมา
ป๊าป๊า
ฮะ
เขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้ตบตีเรา
ป๊าป๊าตกใจ
เขาแค่เล่นกับเราให้ตกใจ
อ๋อโอเค
เขาไม่ได้
โอเค
มีพลังเขาไม่ได้ตบตีเรา
โอเคป๊าป๊าตกใจไง เดี๋ยว ไป โอ้อุ๊ยอันนี้ห้องนี้โล่งนะห้องนี้โล่งห้องนี้ไปไม่ได้ครับลูกตามป๊าป๊ามา ตามป๊าป๊ามาไปเราไปห้องนี้นะโอ้แล้วโรงแรมนี้มีผีแล้วเนี่ย โอ้นี่ห้องเบอร์08นะ เดี๋ยวป๊าเปิดประตูกัน อ้าว เปิดไม่ได้อ่ะเอาเดี๋ยวโอ้โหมืดเดี๋ยว ห้องโล่ง
เสียฝนตกเนี่ย
ๆฝน ใช่เนี่ยห้องเบอร์09นี่ไง โอ้ยลูก ไปเราตรงไปเลยครับลูกไป เราห้องนอน ห้องเราอยู่ไหนเนี่ยหรือว่าโอ๊ยนี่ขยุก็ต้องล็อกประตูเราต้องไปหากุญแจก่อน
ล็อก ตัน
หากุญแจนะ กุญแจอยู่ไหนเนี่ย
ไม่รู้
อยู่ในลิ้นชักพวกนี้หรือเปล่า
ไม่รู้
พวกที่เก็บของพวกเนี้ย ก่อนนะต
ไม่ใช่ผิดป๊า
อนนี้นี่เอาไม่มีกุญแจ
มันจะอยู่บนพื้น
โอ้
มันจะอยู่บนพื้น
ปาบุญใต้เตียงเดี๋ยว
มันจะอยู่บนพื้นนะป๊า
กุญแจอยู่ที่พื้นเหรอ อ๋อเดี๋ยวนะป๊าหาก่อนนะ กุญแจลูกเจอกุญแจหรือยัง
ลังเลยครับ
อยู่ในลิ้นชักก็เปล่าคาริยุ
ไม่ใช่มันอยู่ข้างล่างจริงๆ
เนาะอยู่ข้างในจริงๆเหรอ
ใช่
ป๊าว่า อยู่ตามลิ้นชักเอาตรงนี้ไม่มีห้องนี้ไม่มีลูกไปห้องนี้ครับ
พี่ ต้องเจอแสงสีบูแล้วก็ถ้าไปดูแสงสีบูใกล้ๆก็จะเจอคุณแต่
ห้องนี้ เอาเหรอลูกเคยเล่นเกมนี้เหรอ
ใช่
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่แสงสีบู นี่ไง
ไงคุณแต่คุณแต่
กุญแจไปได้กุญแจแล้วไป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 เร็ว
เขาเรียกคุณแต่ได้ป้าเขาดูไปเปิดเอง
โอเคไปนำเลยครับลูก นำเลยลูก นำเลย นำเลยนำเลย
พี่ชัปป้าดูดิดูดิ
ไป
ได้แล้วป้าไปแล้ว
เย้ โอ้เราไปถึงห้องเบอร์11แล้วนะ โอ้
11 12
ห้องเบอร์11 อุ้ยเขาเป็นประตูห้องนี้ปิดนะ
ลงไง ลงไปลงไปลงไปนี่
ห้องนี้ปิด โอ้ฆายุลงไปแล้วเหรอ
ลัง
อาปานลงเราเดินลงไปกันไป เราจะต้องไปไหนเนี่ย แต่ดู
ป๊า12 12 นี่
เอาประตูเอ้ยลูกกับไฟกระพริบเดี๋ยว เจอจะมีตัวอะไรไหมเนี่ย
มาเลยไปเลย
โอ้ย เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ เอา ทำไมแอกอ่ะ
เฮ้ย
<laughs>
ป๊าไม่คือ ไม่ใช่ละบู
เอา
ตัวมันคือตัวสีดำปากยิ้ม
ตัวสีดำปากยิ้มมาไปเมื่อกี้เราแอกกันเลยนะ นี่เราแอกกันเลยเอาต้องเริ่มใหม่เลยเหรอเนี่ย
ใช่เริ่มใหม่
ต้องเริ่มใหม่
เรามาตั้งนานเลยเนี่ย
โอเค เอาใหม่ไหม
เรามาตั้งนานเลยอ่ะ
ป๊าป๊างงมากเลยนะ
ป๊าป๊าเรามาตั้งนานอ่ะ
คือ ใช่เมื่อกี้วิ่งกันไปตั้งนานนะแล้วก็ แอคไฟดับแล้วก็แอคกันเลยนะทีนี้เดี๋ยวเราจะเราเล่นอีกครั้งกันนะฆายุไป
ครั้งนี้ไม่
ใช่
ครั้งนี้
อ่ะปรากฏให้
ไม่แพ้แน่
ครั้งนี้ต้องไปให้ไกลกว่าเดิมนะเมื่อกี้เราถึงประตูไหนนะเพื่อนๆนะประตู
12ไง
12เหรออ๋อเราถึงประตู12นะไม่รู้ว่าป๊าป๊าจะต้องไปถึงประตูไหนนะแต่ว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊ากับฆายุด้วยนะเดี๋ยวป๊าป๊ากับฆายุเนี่ยจะลองลุยกันในโรงแรมนี้อีกรอบหนึ่งนะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 5 เอ้ย8
ป๊าป๊า อ้าว
7 6 5 4 3 2 1เริ่ม
อืม เริ่มได้
เร็ว
ไปแล้วทีนี้เรารู้แล้วนะว่าถ้าเกิดมืดๆไฟกระพริบเนี่ยเราต้องรีบหนีนะ ฆายุเราต้องรีบวิ่งหาที่ซ่อนนะป่ะ ฮะลูก ตามในตู้แบบเหมือนกับว่าเราแอบตามในตู้เสื้อผ้าได้นะลูกเนี่ยป๊าป๊าได้กุญแจมาละไปเรา
ใครรู้ได้มาแล้วป้าใครรู้หมดแล้ว
โอเคเปิดประตูเลยลูกเปิดประตูครับ
เราแป๊บ
เปิดเลย
ทำไมไม่ได้อ่ะ
เอาไหนอะ นี่ไงได้แล้วนี่ไงไป
โอเค
ลุยโอ้ยโอ้ยดูสิเนี่ยเป็นยังไงบ้างเนี่ย วันครั้งนี้เราจะผ่านไปถึงตรงไหนเนี่ยลูก เกม แอบตกใจเหมือนกันนะเนี่ย เอ๊ะห้องไหนมีอะไรเนี่ยอ๋อตรงนี้ไม่มีอะไรมีแต่รูปมังกร ห้องนี้ล่ะอุ๊ยไม่มีอะไรห้องโล่งๆไปตามมาไป
ตามมาป้า
ดูสิไปลูก
ตามมา
เราต้องหาทางออกให้ได้นะ อุ๊ยฆายุในนี้มีกล่องฆายุ กล่องอะไรเนี่ย เดี๋ยวกล่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวเอาเปิดไม่ได้ ต้องใช้กุญแจ
แล้วก็แบบ ใช่ใช่
ต้องใช้กุญแจ
ใช่ใช่ป่ะ
อ่ะไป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  ไปดูสิ นี่เรา จะต้องนี่ห้องเบอร์5แล้วนะไป
5แล้วเบอร์6
ใช่ดูสิ เบอร์5แล้วนะไปลูกไป ไปครับนี่ห้องเบอร์6นะไป
เบอร์7
จะให้เบอร์7แล้วนะ ถ้าเกิดไฟเริ่มกระพริบเราต้องวิ่งหาที่ซ่อนหรือเปล่าเนี่ยลูก
เบอร์8
เบอร์ไหนเนี่ยอันนี้
ขึ้นไป
ขึ้นไปเหรออ่ะไปขึ้นไปขึ้นไปเบอร์8อยู่นู่นนะ
คือเบอร์ 8 เนี่ยเบอร์ 8
โอ้ เบอร์8เบอร์ 8 แล้วก็เบอร์9ต่อนะลูก
เบอร์ 9 เบอร์10
เบอร์10
แล้ว
เอ๊ะโอ้ เดี๋ยวโอ้โหทำไมของอุ้ยก็ยุกไฟมัวๆข้างหน้าคืออะไรอ่ะ
เอ้ย
นั่นคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวชแวบดูหน่อยสิ
เอ้ย มาดู
เอ้ยลูกกระตาเดี๋ยว
เอ้ ย
แล้วทำยังไงอ่ะ ทำยังไงอ่ะ เพื่อนๆรู้กันไหมผ่านยังไง
มัน
แล้ว
ไม่ใช่เดอะบูท
เราจะผ่านไปยังไงอ่ะลูก
เราต้องมองเขานานๆใช่
เดี๋ยว ต้องมองเขานานๆเหรอ ใช่เหรอ
ใช่เจน
จริงเหรอ
เลย
ไอ้ นี่อ๋อเดี๋ยว ไม่ใช่มั้งเนี่ย เดี๋ยวพลังประปาลดอะลูก เราต้องไปทางอื่นหรือเปล่าทางนี้เราไปไม่ได้หรือเปล่า
ไปเลย
ไปไม่ได้
เอาไปให้ชนะ
วิ่งทะลุไปอะนะ
ใช่เอาไป
ใช่เหรอ
ไปเลย ไปเลย
จริงเหรอลูก
จี๊ดไปเลย
ได้ลูกว่าอย่างนั้นป้าก็ว่าอย่างนั้นพร้อมนะลูกนะ
พร้อม
1 2 3ไป let's go ว้ายอุ้ยใช่จริงๆด้วยลูกขยุ
นี่เขาหาไปแล้
เย
ว
้
เขาหาไปแล
เย้ โอ้ขายุตอนนี้5
้ว
ทุ่มแล้วนะ5 ทุ่มแล้วนะ เราจะถึงตอนนี้ประตูเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยรูปอะไรอ่ะ
โอ้ยน่ากลัวมากเลยโรงแรมนี้
รูปแบบ
โรงแรมนี้เนี่ย น่ากลัวมาก
12
12 12แล้วนะ12แล้วนะ ดูสิ13นะลูกนะ13 13ไป เราจะไปกันได้ไกลขนาดไหนเนี่ยลูก เราไปเบอร์ไหนดิ
14
14แล้วเหรอ
ไม่ใช่ใช่15
อ่ะ
15
ข้ามไป15เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ป้าตกใจ
ตกใจหมด ตกใจหมด
ป้าตกใจ ไปเบอร์14โอ้ยอยู่ห้องนี้มืดอ่ะเนาะ เดี๋ยว อ๋อลูกหนีเข้าตู้เลยเหรอ
แอบก่อนแอบป๊า
เก่งมากเก่งมากเดี๋ยวเอ้ยลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ้าวป้าแอก ป้าแอกแล้ว ป้าแอกแล้วลูก โอ้ โอ้
ทำไมมันสีดำหมดเลยอะ
สุดยอดเลยนะเกม ตกใจทำยังไงอ่ะอ๋อไม่ได้ลูกคายุ
โอ้ ยโรบัส
ไม่ได้ตอนนี้เหลือลูกคนเดียวแล้วนะ
เอ้ย
เฮ้ยน่ากลัวเดี๋ยว
เขาให้ทำให้เราตกใจนะป๊าป๊า
อ่าฮะ คายุป๊าป๊าเป็นกำลังใจให้นะลูกนะ ลุยเลยลูก ลูกระวังนะลูกจะแอก
เลย ไปเลยไปเลยไปเลย
แอกนั่นไงแอกแล้ว
เอ้ย
ไหวไหม ไหวไหม
ใครรู้แค่การสู้ตัวนี้ แต่มันสู้ไม่ได้เฉย
<laughs> สู้ไม่ได้ไงเราต้องวิ่งหนีไงลูกเกมนี้นะป๊าป๊าว่านะเราต้องวิ่งหนีกันอย่างเดียว
ใช่
นะ
แล้วก็ไม่มีให้กระโดด
จะ ใช่ไม่มีให้กระโดดลูกเราต้องวิ่งหาที่ซ่อนหาที่หลบอะลูกคายุ แล้วตอนนี้นะครับป๊าป๊ากับคายุนะไปเล่นกับใครก็ไม่รู้นะซึ่งมีกันอยู่4คนนะครับเดี๋ยวเราคอยวิ่งตามกันไหม
เอา
ดูซิว่าเราจะรอดกันไหมคายุ
อ่ะ โอ้โห มาสองสามคน
นะ ใช่โอ้มากัน4คนเลยนะตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกไม่เหงาแล้วนะลูก
ใช่
ดูสิว่า
เฮ้ยลิส
ใช่ มากด โอเคทีนี้เดี๋ยวเรารอนะดูซิว่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
จะเป็นยังไงบ้าง
มาดูนะ
<laughs> นะ
มาดูนะตุ๊บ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 
ครับผม <laughs> ครั้งนี้เพื่อนๆนะฮะเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊ากันด้วยนะครับว่าป๊าป๊ากับคายุเนี่ยจะไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ดูสิ
ใครรู้ไปกับเพื่อนเลย
เนี่ยเขาเอากุญแจมาเปิดแล้วคายุป๊าป๊ารอเขาเปิดกุญแจ
ใครรู้ไปกับเพื่อนเพราะว่า
ไอ้
มันคือเพื่อนของใครรู้
ใช่ไปเลยลูกไปตอนนี้เราไม่เหงาแล้วไปเลยห้องประตูเบอร์2ครับไปเลย โอ้ดูรูปนี้สิ
สองสาม
ฉลาม ไปเลยลูก ตอนนี้เราไม่เหงาแล้วเรามีคนนำทางแล้วคายุ ดูสิ ครั้งนี้เนี่ยป๊าป๊าว่าเราต้องไปได้ไกลกว่าเดิมแน่ๆเลยนะ
เพราะว่าเรามีคน
ใช่เพราะว่าเรามีคนช่วยแล้วเราถึงประตูเบอร์5แล้ว ดูสิโอ้เขาน่าจะเล่นเก่งนะคายุ เขาน่าจะเล่นเก่งนะ
ใครรู้ก็เล่นเก่งกับเขาอีกนะ
จ้า
ตอนลึกเป็นเด็กเขารู้ก็เล่นเก่งอยู่แล้วอะบะ
โอเคครับได้ครับงั้นคายุสอนป๊าป๊าด้วยนะ โอ้นี่ไงเขากำลังวิ่งไปไหนเราวิ่งตามคายุเราโอ้เขาเล่นเขาดูเขาเล่นเก่งเล่นคล่องมากเลยนะ เขาบอกว่า ก่อนเรา
ให้ดูนำดีกว่า
นี่ไงเขาไปห้อง ตอนนี้เรา
นี่ให้ดูนำเลยนำเล
ไปลูกนำเลย
ย
ดูสิ
นำ
โอ้ตอนนี้ห้องเบอร์
ไปก่อนใครรู้กลัว
10 แล้วนะ ห้องเบอร์10แล้วนะ ไปห้องเบอร์11แล้วครับ
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
ดูสิอ่ะ
12
12แล้วไป12โอ้ยนู่นนู่นนู่นโอ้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 พลังรถเดี๋ยว โอ้เดี๋ยวทำยังไงอะเนี่ย โอ้ต้องห้ามมองเหรอ อ๋อห้ามมองเขาเหรอ เราห้ามมองห้ามมองเขาฆายุ ห้ามมองครับห้ามมอง แล้วลูกอยู่ไหนอะโอ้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  ลูกก้มมาทางนี้เขาหายไปแล้วลูกเขาหายไปแล้วครับก้มมาเดินมาหาป๊าครับ
ไหน
เนี่ยป๊าอยู่ด้านหลังลูกเนี่ย เนี่ยมาป๊า
แล้วเพื่อนอยู่ไหนอะ
เพื่อนนำไปแล้วมาแล้วป๊าเดี๋ยวเราหลงทางกันอ่ะจักก็จะอ่ะ แพ้อีกแล้ว
จะได้ ก่อนจะได้ล่ะ
โอเคฮะครับผมก็สำหรับวันนี้นะฮะก็น่าจะจบกันเพียงตรงนี้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะชื่อเกมดอนะครับที่น้องบักแอปเปิลแนะนำมานะครับก็ยังไงนะฮะเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากให้ป๊าป๊ากับฆายุเล่นเกมอะไรนะฮะสามารถแนะนำกันมาได้เลยนะครับกับ Yes Papa
ใช่เลยจะป้าผีหลอก
<laughs> แล้วพบกันใหม่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
<laughs>
คอมเมนต์
ครับผมกัน
แล้วก็ จับซับไครต์
โอเคครับด้วยนะครับบ๊ายบา
กวนกวน
ย
กวนกวน